โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tensura King of Monsters กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ 3 เหตุผลนะครับผมทำไมคนส่วนใหญ่ถึง เลิกเล่นเกมนี้ไปนะครับผมแล้วก็ ประกาศขาย ID กันในตามกลุ่มนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยผมต้องบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 หัวข้อนะหนึ่งเลยก็คือ เคลียร์ quest นะครับผม หรือว่าเคลียร์ด่านครบหมดแล้วนะครับผมทำให้ไม่มีอะไรทำนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมนะครับผมมีระบบที่ ยังไม่เยอะนะครับผมก็ เราก็เล่นมาประมาณเดือนกว่าเนาะเราก็สามารถ เคลียร์ ด่านต่างๆได้หมดแล้วนะครับผมก็หมูชั้น9นะครับผมแล้วก็สมุดบันทึกนะครับ รอยแยกมิติ รวมไปถึงนะครับผมเนื้อเรื่อง ทั่วไปกับ Elite นะครับผมก็จบกันหมดแล้วเนาะ ก็ทำให้เรา หมด passion ในการเล่นนะครับผมก็ คือเหตุผลแรกนะครับผมที่ผมคิดว่า เพื่อนๆหลายคนคงเป็นนะรวมถึงตัวผมเองด้วยนะแต่ผมก็ ไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับก็ ไม่ได้ค่อยได้ซื้ออาหารด้วยนะก็เล่นตามที่ มีอาหารเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นเนาะก็ตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้เราทำอยู่เนาะก็ ยังแวะเวียนเข้ามาบอทแล้วก็ออกไปนะครับ ก็เหตุผลแรกก็มีประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับผมเป็นเหตุผลที่2นะครับผมก็คือ ไม่มีเวลาเล่นนะครับ สืบเนื่องจากข้อที่แล้วนะครับ เราลง ด่านอะไรครบหมดแล้วใช่ไหม ในช่วงที่ไม่มีกิจกรรมนะครับผมเราจะดองอาหารกันใช่ไหมพอเราดองอาหารเสร็จปุ๊บพอมีช่วงกิจกรรมใช่ไหม แต่มันก็ดันมีเกมที่สนุกสนุกนะครับผมเปิดขึ้นมาใหม่นะหลายเกมนะช่วงนี้ก็มีเกมเปิดใหม่หลายเกมนะทำให้เราไปเล่นเกมใหม่นะครับผมแล้วก็ ไม่มีเวลานะมาฟาร์มเกมสลามนะครับผม ทำให้เราก็ประกาศขายดีกันนะครับผม ซึ่ง เหตุผลนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ จะใช้พูดคุยกันนะครับผมก็คือไม่มีเวลาเล่นนั่นเองนะ สำหรับส่วนตัวผมคิดว่า เราแค่มาบอทนะครับผมเราไม่จำเป็นต้อง มาไปบอทด่านที่ยากที่สุดนะครับเพื่อได้ของเยอะๆนะครับผมคนที่ไม่มีเวลานะให้เราไปบอทพวก ด่าน ที่จบไวๆนะครับผมสามารถจบได้ภายใน 1-2 เทิร์นนะครับผมแล้วก็จะ สามารถใช้อาหารได้หมดเนาะไวขึ้นแล้วเราก็ได้ของจากกิจกรรมให้เรามาแลกด้วยนะ นี่เลยผมก็ยังแลกไม่ครบเลยนะเพราะว่า ไม่มีเวลาเข้ามาเล่นนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมเหตุผลที่2ก็คือ ไม่มีเวลาเล่นนั่นเองนะ ส่วนเหตุผลที่3นะครับผมเหตุผลนี้เป็นเหตุผลใหญ่นะครับผมก็คือ เติมไปแล้วนะครับผมแล้วเราทำการ refund ID ไปขายต่อนะครับผมเพื่อให้ได้กำไรนั่นเองนะครับผม เหตุผลนี้นะครับผมคิดว่า เพื่อนๆหลายคนนะผมที่เล่นเกมนี้ก็เติมไปนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมส่วนตัวผมก็เติมนะครับก็มีตัวอยู่ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เติมไป มันจะมีช่องโหว่ของเกมนี้นะครับผมก็คือการ refund นะไม่ใช่แค่เกมนี้นะผมเป็นแทบทุกเกมเลยนะก็ คนที่ ซื้อ ID นะผมก็ ระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องของ การ refund เนาะเพราะว่า คนส่วนใหญ่นะครับผมที่เติมไปแล้วก็มี พวกตัวระดับ SP แล้วก็ SS นะครับผมที่ มีหลายๆดาวเนาะเห็นที่เขาโพสต์ขายกัน ก็คือเขาอาจจะเติมไปแล้วเขาก็อาจจะ refund ก็ได้นะเรียกเงินคืนแล้วก็เอาไปขายต่อเพื่อได้กำไรนะครับผม อันนี้ก็ ต้องถามให้มั่นใจนะครับผมว่าไม่มีการ refund นะ ซึ่งเกมนี้ก็คือมันยังไม่มีอัปเดตใช่ไหมเขาก็อาจจะเติมไปแล้วเขาก็เบื่อ จากเหตุผลข้อที่1ข้อที่2นะแล้วเขาก็ทำการ refund นะครับผมโดยอ้างว่า เกมนะครับผมมีบั๊กเพื่อที่จะเรียกเงินคืนจาก Play Store ใช่ไหม แล้วเขาก็เอา ID ไปขายครับผม เพื่อที่จะได้เงินคืนมานะครับผมได้เงินเท่ากับได้มา2ต่อเนาะ คนที่ซื้อ ID ไปก็อาจจะเสี่ยงนะครับผมในการโดนแบนนะครับ ก็เหตุผลที่3นะครับผมก็คือ เติมไปแล้ว refund เอาไปขายนะครับผมเพื่อให้ได้เงินนะครับมาใช้จ่ายเนาะ ก็เหตุผลคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมนึกออกนะสำหรับ3เหตุผลนะครับผมที่คนส่วนใหญ่เลิกเล่นเกมนี้แล้วก็ขาย ID ไปนะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ